สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมา Preview ในส่วนของตัวละคร Jiu Niangzi กันนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร Limited ตัวแรกของเกม Reverse หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยพลาดตอนนี้ก็น่าจะต้องรออีกยาวโดยไม่มีกำหนดเข้าตู้ถาวรเลยนะครับ ตัวตู้เนี่ยจะอยู่ยาวนานตลอด patch หนึ่งจุดหก เลย เป็นระยะเวลา สี่สิบสอง วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าทันทีหลังจากที่เซิร์ฟปิดปรับปรุงเลย จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็คือเดือนเดือน เจ็ด ก่อนจะเข้าเนื้อหาขอพูดถึงตู้ Limited ก่อนแล้วกัน ตัวตู้ Limited เนี่ยก็จะไม่แชร์การันตีกับใครเลย ทั้งในตอนนี้นะครับ แล้วก็ตู้ในอนาคตด้วย เมื่อกดหนึ่ง roll คุณจะได้เทปแดงมาทันทีหนึ่งอัน โดยตัวเทปแดงเนี่ยจะหมดอายุทันทีนะครับ หลังจากที่จบ patch หนึ่งจุดหก เทปแดงเอาไว้ใช้ซื้อของในร้านค้า ซึ่งมี Jiu Niangzi ขายอยู่ด้วยนะครับ ในราคา สองร้อย เทปแดง ก็คือถ้าคุณกด สองร้อย roll ในตู้ Limited เนี่ย ก็จะการันตี Jiu Niangzi ใน พี หนึ่ง ขึ้นไปแน่นอน Jiu Niangzi เป็นตัวละครโจมตีกายภาพเผ่า mineral หรือแร่ธาตุหรือดินหรือแล้วแต่ว่าอยากจะเรียกอะไรนะครับ ก็เป็นตัว ดี พี เอส สาย cri ที่มี Extra Action ด้วย หรือจะเรียก Follow Up Action หรือ เอฟ ยู เอ โจมตีต่อเนื่องโจมตีแถมอ่ะตามสะดวก เป็นตัวละครมีจุดเด่นคือสกิลหลักสามารถทำ Extra Action ได้หมดเลย ใครกด สามสิบเจ็ด มาบอกเลยว่าได้เวลาหุ้นขึ้นตึงๆแล้วนะครับ Mechanic ใหม่สำหรับ patch นี้เราจะเรียกมันว่า Channel หรือว่าการบริกรรมคาถา แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะขอเรียกว่าไล่คาถาละกันเพื่อความง่าย เป็นสกิลชนิดใหม่ที่เมื่อกดใช้แล้วตัวละครจะไม่สามารถใช้สกิลอื่นได้อีกนะครับ หลังจากที่ทำการไล่ และในขณะที่ไล่คาถานั้นถ้าถูกโจมตีด้วยสกิล Ultimate ก็จะถูกยกเลิกทันที เพราะงั้นก็จะต้องดูจังหวะกดดีๆ ให้กดสกิล Channel เป็นสกิลสุดท้ายของตัวละคร แล้วก็ดูดีๆว่าศัตรูไม่ได้กำลังซัด Ultimate ใส่เรานะครับ และ Mechanic ส่วนตัวของน้องก็คือ Liquor จะเป็นตัว buff รูปไหเหล้าสีเหลืองเนี่ย ซึ่งหลังจากนี้จะขอเรียกว่าเหล้าละกัน เป็น buff ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของสกิลต่างๆของน้อง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสกิลกันต่อละกัน ในส่วนของสกิล สกิลที่หนึ่ง จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Bottom Up นะครับ ก็จะเป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยว ความเสียหายทางกายภาพ ถ้ามีสถานะเหล้าก็จะทำการสุ่มใช้เหล้า หนึ่งถึงสาม stack เพื่อทำการออก Extra Action หนึ่ง ครั้ง โดยความแรงของ Extra Action นี้จะขึ้นอยู่กับเหล้าที่ใช้ไป โดยจะเป็นความเสียหายกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยจำนวนเหล้าที่ใช้ไปนะครับ ก็คือถ้าใช้เหล้าเป็นหนึ่งก็จะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้เหล้าสองก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้เหล้าสามก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสใช้เหล้าหนึ่ง stack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว สอง กับสาม stack จะมีโอกาสอยู่อย่างละ สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ก็สกิลนี้ก็จะเป็นสกิลโจมตีหลักของน้องเลยนะครับ ในส่วนของสกิลที่สองไบจิวเลเดลก็จะทำการไล่คาถาหรือว่า Channel ที่พูดไปก่อนหน้านี้ หลังจากนี้จะใช้สกิลอะไรต่อไม่ได้แล้ว จะได้รับเหล้าแล้วก็ Cheers นะครับ ขึ้นอยู่กับระดับของสกิลนี้นะครับที่ใช้ไป แล้วก็เข้าสถานะ Drunk หรือเมาหนึ่ง turn ก็โดยตัวสถานะเนี่ยก็จะเห็นเป็น debuff ติดอยู่ที่ตัวเองนะครับ สถานะเมาจะทำให้ตอนเริ่ม turn เนี่ยถ้าเรายังทำการไล่คาถาอยู่นะครับ จะทำการใช้สกิลหนึ่ง bottom up ใส่ศัตรูในระดับเดียวกับที่เราไล่สกิลสองไป ก็คือถ้าเราไล่สกิลเนี่ยเป็นระดับ หนึ่ง ก็จะไล่ตัว bottom up เป็นระดับ หนึ่ง เช่นกัน ถ้าใช้ระดับ สอง ก็จะเป็นระดับ สอง นะครับ สถานะ Cheers จะทำให้ตอนที่ใช้สกิลหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มจำนวนการสุ่มใช้เหล้าไปอีก หนึ่ง ก็คือปกติเนี่ยจะใช้สุ่มใช้เหล้าแค่หนึ่งถึงสามใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามีตัว buff Cheers เนี่ยก็จะทำให้สุ่ม สองถึงสี่ โดยถ้าเหล้าไม่พอเนี่ยก็จะทำการใช้เหล้าเท่าที่มีทั้งหมดแทนนะครับ โดย Cheers จะลดหนึ่ง stack เมื่อมีการออก Extra Action มาในส่วนของ Skill Ultimate ที่มีชื่อว่า Baijiu and Mayhem นะครับ ก็จะเป็นสกิลโจมตีหมู่ทั้งหมดความความเสียหายกายภาพ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูมีน้อยกว่า สาม ตัว จะเพิ่มความแรงต่อศัตรูที่มีนะครับลดลงตัวละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าศัตรูมี สอง ตัวก็จะแรงขึ้น หนึ่งร้อย ถ้าศัตรูมีแค่ตัวเดียวก็จะแรงขึ้น สองร้อย นะครับ โดยถ้ามีเหล้ามากกว่า หก stack จะใช้ หก stack เพื่อทำการเพิ่มอัตราเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตีเหมือนไม่คิด defense ศัตรูเลย แต่ถ้ามีเหล้าน้อยกว่า หก stack จะทำการเพิ่มเหล้า หก stack แล้วก็ได้ Cheer สอง stack แทนนะครับอ่ะมาดูกันที่ในส่วนของ Insight หนึ่ง ตัว Insight หนึ่งเนี่ยเมื่อเข้าการต่อสู้จะได้รับเหล้าสาม stack ตอนจบ turn เนี่ยก็จะได้เหล้าเป็นจำนวนหนึ่ง stack ต่อ สี่ buff ที่ต่างกันจากทุกคนนะครับ โดยเหล้าที่ได้เนี่ยได้จากตรงเนี้ยจะได้มากสุดอยู่ที่สาม stack Insight สอง เมื่อเข้าต่อสู้จะได้ Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ทันที และในส่วนของ Insight สาม เมื่อเริ่ม turn ถ้าอยู่ในสถานะเหล้าจะสุ่ม buff ให้ตัวเองเป็นระยะเวลา สอง turn buff ที่สุ่มจะมีทั้งหมด สี่ อัน ก็คือมีอันที่ หนึ่ง ลด Damage Taken หรือว่าลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันที่ สอง เพิ่ม Damage Heal หรือว่าเวลาเราโดนตีเนี่ยจะโดน heal กลับมานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่ สาม เพิ่มความแรง Ultimate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และอย่างสุดท้ายอย่างที่ สี่ นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความแรงสกิล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดย buff เนี่ยก็จะไม่มีทางสุ่มไปซ้ำอันที่มีอยู่แล้วได้นะ ก็คือถ้าเรามี buff ความแรงสกิลอยู่อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าสมมติว่ามันจะสุ่มรอบหน้ามันก็จะไม่สุ่มมาทับอันนี้แล้วนะ จะสุ่มเป็นอันอื่นแทน ในส่วนของ Portrait ก็ที่ พี หนึ่ง ปรับความแรง Skill Ultimate เป็นโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดทำความเสียหายกายภาพ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าศัตรูน้อยกว่า สาม ตัวเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงต่อจำนวนศัตรูที่ลดลงไปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้ามีศัตรูสองตัวก็จะเอ่อเพิ่มความแรงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้ามีแค่หนึ่งตัวก็จะเพิ่มความแรงไป สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ พี สอง skill หนึ่ง Bottom Up จะทำให้ตัวเวลาเราสุ่มใช้ stack เนี่ยก็จะเปลี่ยนความแรงจาก หกสิบ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อ stack ที่ พี สาม ทำให้ตัว Insight สาม เนี่ยที่ปรับเรื่องการสุ่มแจก buff เนี่ยจะแจกเป็นทีละสอง buff แทนเป็นระยะเวลาสอง turn ก็คือจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นแจกแค่ buff เดียวนะครับแต่นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแจกสอง buff เลยก็จะทำให้ได้ buff เร็วมากนะครับในส่วนของ พี สี่ skill หนึ่ง Bottom Up จะปรับการใช้เหล้าเป็นสุ่มนะครับก็คือเปลี่ยนเป็น หนึ่งถึงสี่ stack แทนที่ พี ห้า ปรับ buff ที่ได้จากตัว Insight สาม เนี่ยจากเดิมที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับให้เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับเหล้าจำนวนหนึ่ง stack ต่อสาม buff ที่ต่างกันจากทุกคนโดยเหล้าที่จะได้จากตรงเนี้ยได้มากสุดก็คือห้า stack นะครับก็ Portrait ที่แนะนำนะครับก็มี พี ศูนย์ ก็เล่นได้ละก็โอเคแล้วแหละที่เขาแนะนำแนะนำกันที่เป็นจุด peak จุดแรกนะครับก็คืออยู่ที่ พี สอง นะครับที่จะเพิ่มตัวความแรงของ skill เอ่อ bottom up นะครับก็เป็นเรื่องเพิ่มความแรงของตัว extra attack มีที่ พี สาม ที่จะทำให้สุ่ม buff ขึ้นมาสอง buff แทนนะครับซึ่งจะทำให้มี up time ของตัวสี่ buff เรียกว่าได้ตลอดเวลานะครับเพื่อส่งผลกับตัวของ Insight หนึ่ง ที่จะแจกตัวของเอ่อเหล้าฟรีแบบได้แน่ๆนะครับทุก turn ก็คือทุก turn เนี่ยจะได้แน่นอนเลยเหล้าหนึ่งขวดแล้วก็ที่ พี ห้า เนี่ยก็ก็ปรับเรื่อง buff ความแรง buff อะนะแล้วก็จะปรับเรื่องของการจะได้รับตัวของเหล้าให้ง่ายขึ้นซึ่งก็แล้วแต่งบเลยครับว่าเราอยากจะใช้จ่ายมากแค่ไหนแต่ก็ถ้าแนะนำถ้าเป็นไปได้ก็คือจ่ายไปเลยสองร้อยโลนะครับก็เป็นตัว limited คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแต่ถ้าใครไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้อวยน้องมากก็เปิด พี ศูนย์ มาเล่นก็โอเคละจริงๆแล้วนะตัวของ Psychube ก็มีตัว Psychube Outside the City ก็เป็นตัว Psychube ที่มาพร้อมกับตัวน้องนี่แหละก็คือมาในอีเวนต์ตอน patch หนึ่งจุดหก เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรายังเก็บไม่ได้หรืออะไรยังไงนะครับก็สามารถไปใช้ตัวเลือกอื่นแต่ก็เป็นใช้แค่ขัดนะนะก็คือมีตัว His Bounden Duty หรือว่าตัว Hopscotch ก็ได้แต่ก็แนะนำว่าให้ใช้ของน้องดีกว่าอย่าไปใช้อันอื่นเลยใช้ของน้องเนี่ยน่าจะดีที่สุดละในส่วนของเพื่อนร่วมทีมก็คนที่ได้ประโยชน์โดยตรงก็คือน้องสามสิบเจ็ดคือตัวน้องสามสิบเจ็ดเนี่ยจะได้ยูเรกาทุกๆครั้งที่มีใครก็ตามออก Extra Action ใช่ไหมซึ่งตัวของ Jiu Niangzi เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ออก Extra Action ได้ทุก skill เลยยกเว้น Ultimate นะด้วยตัวน้องเป็นสายคิเพราะงั้นก็ใส่ Good Fairy ไปก็ไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพี่หกเป็นตัวที่แจก buff หลากหลายชนิดซึ่งก็ส่งเสริมในส่วนของตัว Insight ของน้องที่จะมีเรื่องการแจกเหล้าซึ่งจะส่งเสริมในเรื่องการแจกเหล้าให้น้องนะครับเมื่อทุกคนในทีมเนี่ยมี buff ที่แตกต่างกันหรือก็ จริงๆก็จะใส่ใครมาก็ได้แหละที่ไม่แย่ง action น้องใช้นะเพราะว่าน้องก็เป็นตัวหนึ่งที่เอ่อค่อนข้างจะอยากใช้ action เป็นอย่างมาก ก็วิธีการเล่นคร่าวๆ ถ้าจะใช้ skill หนึ่งหรือ skill ulti ด้วยเนี่ยใน turn เดียวกันนะนะห้ามกด skill สองก่อน ไม่งั้น skill ที่กดหลังจาก skill สองอ่ะมันจะบูดหมดเลย แล้วก็ถ้าเหล้าไม่พอจากการที่มันเติมเรื่อยๆจาก Insight เนี่ยก็จะมีแค่ สอง วิธีเท่านั้นที่จะเติมได้ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือใช้ skill สองนะครับที่จะทำให้ได้เหล้าก็แล้วแต่ว่าขาดแคลนแค่ไหนนะครับก็ขาดแคลนก็อาจจะผสมเป็น สอง เพื่อให้ได้ หก อะไรอย่างนี้ หรือวิธีที่สองนะครับที่จะเติมตัวของเหล้าได้ก็คือ skill ultimate นั่นเอง ก็คือถ้าเราเหล้าไม่ถึง หก เนี่ยเวลาเรากดแล้วก็จะได้เหล้ามา หก ซึ่งก็ก็นั่นแหละครับเป็น สอง วิธีที่จะสามารถเติมเหล้าได้ แล้วก็จริงๆน้องเนี่ยก็อาจจะดูวิธีเล่นมันจุกจิกจุกจิกใช่ไหมแต่ว่าจริงๆเป็นตัวที่กดกดไปก็ก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วอะนะก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดน้องออกเร็วๆ พี ห้า เนี่ยสองร้อยโลไปเลยก็ยิ่งดีนะครับ จะได้เอาเทปแดงเนี่ยไปเปิดตัวของน้องเยนิเซที่อยู่ในตู้เดียวกันได้ ซึ่งตัวเยนิเซเนี่ยก็เป็นตัว heal ที่ที่ดีนะ แล้วก็ตอนนี้กลุ่ม Discord ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาละ ก็ใครมีอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ